วีซ่าอเมริกาเนี่ยสามารถถูกปฏิเสธได้ไหม คลิปนี้แอนจะขอมีคำถามแล้วก็มีคำตอบให้ทุกคนด้วยนะคะ จากประสบการณ์นะ จากประสบการณ์ของแอร์เนี่ยจะถูกเก็บไว้ในล็อกเกอร์นั้นเอาเข้าไปไม่ได้นะคะ ต้องจ้างทนายไหม เพื่อจะให้วีซ่านี้ผ่าน ต่อไปค่ะคำถามที่ สิบห้า ถามว่าเราจะต้องไปเที่ยวมาหลาย ๆ ประเทศก่อนไหม ถึงจะสัมภาษณ์วีซ่าหรือวีซ่าถึงจะผ่าน ตรงนี้ สวัสดีค่ะ แอนนะคะ วันนี้แอนจะมารีวิวคำถามที่เราเจอบ่อยในวันสัมภาษณ์นะคะ คลิปนี้แอนจะขอมีคำถามแล้วก็มีคำตอบให้ทุกคนด้วยนะคะ มีคำถามอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าคำถามแรกที่เจอบ่อยในวันที่สัมภาษณ์วีซ่าคือคำถามอะไรนะคะคำถามเลยคำถามแรกเลยก็คือ การสัมภาษณ์วีซ่าเนี่ยสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษอ่ะตรงนี้ตอบได้เลยนะคะ จากประสบการณ์นะ จากประสบการณ์ของแอร์เนี่ยแอร์ตอบเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะว่าท่านถามท่านถามมาเลยแบบ สวัสดีค่ะ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เลยอ๋อโอเคนะคะ ตรงนี้ก็ตอบเป็นภาษาไทยนะ จริงๆคือตอบได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ เราเลือกได้นะคะ แอร์ตอบเป็นภาษาไทยทุกคำถามเลยนะ ต่อไปคำถามต่อไปก็คือคำถามว่าวันสัมภาษณ์เนี่ยควรจะแต่งกายแบบไหน เอาจริงๆเนี่ยคือในกฎอ่ะไม่มีบอกนะคะว่าเออเราจะต้องแต่งกายแบบนั้นแบบนี้ แต่ว่าตามหลักแล้วเนี่ยก็ควรจะสุภาพนะคะ ให้เหมาะกับการไปสัมภาษณ์วีซ่าเนาะ ให้เหมาะกับสถานที่ที่เราจะไปนะคะ ในการที่เราจะไปสัมภาษณ์ที่สถานที่สถานทูตอะไรพวกนี้เราก็จะแต่งกายให้เหมาะสมนะคะ อาจจะไม่ต้องถึงกับใส่สูทหรืออะไรมาก แต่ว่าก็คือไม่ไม่ควรจะแบบว่าว่าบิวจนเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะโอเค เสร็จแล้วคำถามต่อไปก็คือคำถามว่าในวันที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยสามารถพกอุปกรณ์สื่อสารเข้าไปได้ไหม จริงๆเนี่ยเขาจะตรวจก่อนที่เราจะเข้าไปยังสถานที่ที่จะสัมภาษณ์นะคะ โดยที่เขาจะดูว่าเรามีมือถือไหม มีนาฬิกา นาฬิกาแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาจะให้เก็บไว้ในตู้เก็บสัมภาระก่อนที่จะเข้าสัมภาษณ์ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือนาฬิกาอะไรก็แล้วแต่ จะถูกเก็บไว้ในล็อกเกอร์นั้นเอาเข้าไปไม่ได้นะคะ เอาเข้าไปได้แต่เอกสารที่เราเตรียมไปสัมภาษณ์นะคะ ปากกาดินสออะไรพวกนี้เข้าไปได้นะ คำถามต่อมาก็คือคำถามที่ว่าสามารถต่ออายุวีซ่าคู่หมั้นหรือวีซ่า เค วัน ได้ไหม ตรงนี้เนี่ยคนถามเนี่ยอาจจะหมายถึง ต่อวีซ่าก่อนที่วีซ่าจะหมดอายุก่อนที่จะเดินทางมาถึงอเมริกาใช่หรือไม่นะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็เราในฐานะที่เป็นคู่หมั้นที่อยู่ที่ไทย เราก็ต้องไปคุยกับเจ้าหน้าที่ในสถานทูตนะคะว่าเรามีเหตุผลอะไรยังไงที่เราจะยังไม่เดินทาง ก็ให้ท่านเป็นผู้พิจารณานะคะว่าจะมีเหตุผลสมเหตุสมผลไหม ถ้าเหตุผลมันไม่ผ่านหรือไม่ได้จริงๆ ท่านอาจจะให้คือเราอ่ะอาจจะต้องทำใหม่นะคะทุกคน หรืออีกกรณีหนึ่งที่กรณีที่เรามาถึงอเมริกาแล้ว แต่ว่ายังไม่จดทะเบียนสมรสภายใน เก้าสิบ วัน เราจะขอยื่นอายุตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้บอกเลยว่าไม่ได้นะคะ เรามาถึงอเมริกาภายใน เก้าสิบ วันเนี่ย เราก็ต้องจดทะเบียนสมรสกันให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเราไม่จดเราก็ต้องกลับประเทศเรานะคะ คำถามต่อมาก็คือ การสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกาเนี่ยสามารถถูกปฏิเสธได้ไหม จริงๆอะถูกปฏิเสธได้และหลายๆเคสก็ถูกปฏิเสธนะคะทุกคน ถ้าหากว่าเดี๋ยวแอนมาดูนะคะ เพราะว่าค่อนข้างหลายข้อเลย ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เราเนี่ยดูแล้วมันไม่จริงนะคะ ดูแล้วมันไม่จริง เขาก็อาจจะปฏิเสธ แล้วก็หากคู่หมั้นถูกต้องห้าม หากคู่หมั้นของเราเนี่ยมีมีโทษหรือมีอะไรต้องห้ามในสหรัฐเนี่ย ก็อาจจะถูกปฏิเสธได้นะคะ แล้วก็ข้อต่อมาคือปัญหาสุขภาพหรือความผิดปกติของร่างกาย ตรวจสุขภาพไม่ผ่าน หรือมีปัญหาด้านสุขภาพก็อาจจะถูกปฏิเสธวีซ่านะคะ หรือข้อต่อมาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการใช้สารเสพติด หรือการใช้ยาเสพติด หรือสารเคมีควบคุมต่างๆนะคะ ที่เขาห้ามนะคะ ต่อมาประวัติอาชญากรรมนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะมาอเมริกาต้องถูกตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ถ้าใครมีประวัติด้านนี้ก็อาจจะถูกปฏิเสธวีซ่านะคะทุกคน ต่อมาก็คือเหตุผลที่ว่าการมีส่วนร่วมในการค้าประเวณีทุกประเภทนะคะ ก็จะถูกปฏิเสธวีซ่าเหมือนกัน เสร็จแล้วมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นปัญหาสังคม เช่นท่านอาจจะพิจารณาว่าคู่หมั้นของเราเนี่ยหรือแฟนของเราเนี่ยไม่สามารถดูแลเราได้นะคะ ดูพิจารณาแล้วเนี่ยดูเอ่อเขาดูรายได้นะคะ เพราะว่าต้องมีการขอดูรายได้เนาะ การ การจ่ายภาษีอะไรต่างๆใช่ไหมคะ ถ้าท่านพิจารณาแล้วเนี่ยว่าแฟนของเราอะไม่สามารถดูแลเราได้ เขาก็อาจจะไม่ให้ผ่าน เพราะว่าวีซ่าเนี้ยกว่าที่เราจะทำงานได้ ค่อนข้างจะนานพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าระหว่างที่เรารอกรีนการ์ด ท่านเห็นว่า คนคนที่เป็นแฟนเราหรือพลเมืองสหรัฐนะคะ ไม่สามารถดูแลคู่หมั้นได้ หรือไม่สามารถดูแลกันได้ วีซ่าก็จะถูกปฏิเสธได้เหมือนกันนะคะ ข้อต่อมาของการถูกปฏิเสธวีซ่าก็คือ พยายามเข้าสหรัฐอเมริกาเพื่อมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ผิดกฎหมายนะคะ ถ้าที่ผ่านมาท่านตรวจสอบแล้วว่าเรามีประวัติอะไรที่ เป็นกิจกรรมในด้านผิดกฎหมาย ท่านก็จะ ไม่ให้ผ่านนะคะ ตรงนี้ก็ถูกปฏิเสธวีซ่าได้ง่ายๆเลยนะคะ ข้อต่อมา คือคำถามที่ว่าจำเป็นต้องจ้างทนายไหม เพื่อจะให้วีซ่านี้ผ่านนะคะ จริงๆเนี่ยการจ้างทนายไม่เกี่ยวนะคะว่า ถ้าจ้างทนายเนี่ยจะต้องผ่านทุกเคสไม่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 เกี่ยวนะคะ แต่ว่าการจ้างทนายเนี่ยจะช่วยเราลดภาระในการที่จะศึกษาหาข้อมูลด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาทำเองเราก็จ้างทนายนะคะ เพราะว่าเอกสาร การผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยขึ้นอยู่กับเอกสารของเราเป็นหลักนะคะ ท่านจะตรวจสอบเอกสารประวัติข้อมูลของเราเป็นหลักนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าทนายเดินเรื่องให้แล้วจะผ่านไม่เกี่ยวนะคะ คำถามต่อไปคือคำถามข้อที่เจ็ดนะคะ เขาบอกว่าถ้าจ้างเอเจนซี่หรือจ้างทนายเนี่ยค่าใช้จ่ายแพงหรือเปล่านะคะ ก็ตรงนี้แอร์บอกได้เลยนะ จากประสบการณ์ของแอร์ก็แฟนแอร์ก็จ้างทนายนะคะ แอร์ก็เป็นเคสที่จ้างทนายเหมือนกัน แต่ว่าราคาเนี่ยก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เอเจนซี่หรือแล้วแต่ทนายเนาะ ทีนี้ถ้าทนายเอ่อเราก็ต้องไปดูประวัตินะคะว่าเราจะจ้างทนายท่านไหน ประวัติเป็นยังไง เทเคสไหม หรือเอ่อมีตัวตนหรือเปล่านะคะ ถ้าค่าใช้จ่ายมันแพงแต่ว่าเออเขาช่วยเราดำเนินการเอกสารได้ได้ได้ดีทุกขั้นตอนเลยแบบไม่มีปัญหาเลยอะไรเงี้ยช่วยเราตรวจสอบเอกสารดีอะไรอย่างเงี้ยดี แอร์คิดว่าถ้าราคาแพงแต่ถ้าแบบมันมัน คือช่วยแบบเราสบายใจอ่ะมันก็คุ้มแต่ถ้าราคาถูกหรือราคาอาจจะย่อมลงมาแต่ว่าเราต้องมาปวดหัวในการที่เราจะต้องไปเคลียร์เรื่องเอกสารอะไรต่างๆร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นก็ตอบได้เลยว่า ราคาแพงหรือไม่ก็ต้องอยู่ที่เราพิจารณาได้เลยนะคะตรงนี้ถ้าท่านไหนอยากรู้ว่าแฟนแอร์จ้างทนายท่านไหนก็ทักมาถามได้นะคะแต่ว่าแอร์ไม่ได้ค่านายหน้านะคะแต่ว่าก็อยากช่วยนะคะอยากช่วยเนาะหมายถึงอยากช่วยเราคนไทยด้วยกันนะคะที่อยากที่จะมาแล้วก็ผู้ที่ไม่มีเวลาศึกษา หาข้อมูลเหมือนแอร์เป็นต้นเนาะ เพราะว่าเวลาที่เราทำงานเราก็ทำงานเยอะ อย่างแฟนเราก็ทำงานเยอะ ไม่มีเวลาในการหาข้อมูลด้วยตัวเอง ก็เลยต้องแฟนก็เลยตัดสินใจจ้างทนายนะคะ ตรงนี้เนาะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยแอร์ถามเขาก็ไม่บอกหรอกค่ะว่า เออ เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เดี๋ยวถ้ายังไงใครอยากรู้ก็ทักมาได้นะคะ แล้วก็ไปคุยราคากับทนายท่านเองนะคะ ตรงนี้ คำถามต่อมานะคะ ก็คือคำถามที่ว่าเวลาไปสัมภาษณ์เนี่ย เราต้องไปล่วงหน้าหรือเปล่า หรือต้องไปตรงเวลานะคะ บอกได้เลยค่ะทุกคนนะคะ การที่เราจะไปสัมภาษณ์หรือสมัครงานเนาะ มันก็อารมณ์พอๆกัน เราควรจะไปล่วงหน้านะคะ อย่างน้อยเนี่ยสักประมาณ สิบห้า สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเนาะ เพื่อแบบ เพราะว่าเวลาเราไปแล้วเนี่ย ตอนที่เข้าสถานทูตอะ เขาก็ต้องตรวจสอบเนี่ยค่ะ ตรวจสอบว่า เออ เราพกอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ เข้าไปนั่งรอคิว ตรงนี้เนี่ย แอร์เห็นว่าบางคนบอกว่า อุ๊ย นัด นัด เก้าโมงบ้าง นัด สิบโมงบ้าง แต่ทำไมมีคนไปสัมภาษณ์ก่อน หรือไปสัมภาษณ์หลัง อย่างแอร์นัด นัด เก้าโมง แต่ว่าแอร์ไปก่อน แอร์ก็จะได้สัมภาษณ์ก่อน เก้าโมงค่ะทุกคน ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเรา ถ้าเราไปเร็ว เราอาจจะสัมภาษณ์เร็วนะคะ ถ้าคิวที่ คิวที่แบบสัมภาษณ์ก่อนเราเขายังไม่มาอะไรเงี้ยค่ะ ท่านก็จะเรียกเราเข้าไปก่อนได้เลยอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ คำถามต่อไป ขอวีซ่าถาวรแบบคู่หมั้นกับแบบแต่งงานเนี่ย อันไหนใช้เวลานานกว่ากัน หมายถึงว่าคู่หมั้น เค วัน กับแต่งงาน ซี อาร์ วัน นะคะ ซี อาร์ วัน เนี่ย คือประเภทแต่งงานที่ไม่เกิน สอง ปีเนาะ อ่ะ คำถามต่อมาก็คือ ขอวีซ่าถาวรเนี่ย ถ้าจะขอแบบ เค วัน กับ ซี อาร์ วัน อันไหนวีซ่าประเภทไหนใช้เวลานานกว่ากัน ตอบได้เลยนะคะ ตรงนี้จากประสบการณ์ที่เคยถามเจ้าหน้าที่นะ เจ้าหน้าที่หมายถึงเจ้าหน้าที่ที่เดินเอกสารนะคะ ที่เดินเอกสารในการทำวีซ่าเนี่ยนะ จริงๆเนี่ย การขอเนี่ยใช้เวลาพอๆกัน หมายความว่าใช้เวลาหนึ่งปี ถึงหนึ่งปีครึ่ง หรือไม่เกินสองปีนะคะ ตั้งแต่ยื่นจนถึงวันได้รับวีซ่านะคะ ถึงวันสัมภาษณ์เนี่ยใช้เวลาพอๆกันเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ ไปดูนะคะว่า เราจะสะดวกมาแต่งงานที่อเมริกา หรือถ้าใครแบบอยู่ด้วยกันแล้วที่ไทยอ่ะ ก็จดทะเบียนสมรสด้วยกันที่นู่น แล้วก็เดินเอกสาร ซี อาร์ วัน มาได้เลย เพราะว่ามาถึงก็จะได้กรีนการ์ดเลยนะคะ ส่วนของแอร์เนี่ยใช้แบบคู่หมั้น เพราะว่าแฟนแอร์เนี่ย ทำงานอยู่ที่อเมริกาเนาะ ตอนนั้น แล้วก็ไม่แอร์ก็อยู่ที่ไทยนะคะ ไม่สามารถมา จดทะเบียนสมรสกันเพื่อเดินเอกสารอะไรต่างๆได้ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค แฟนเนี่ยก็อยู่ที่นี่แล้วก็เดินเอกสารกันได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่ะ ต่อไป คำถามที่สิบ เอกสารจากอำเภอต้องให้กระทรวง ต่างประเทศประทับตารับรองหรือเปล่า จากประสบการณ์ของแอนนะคะ จากประสบการณ์อีกแล้วเนาะ ตรงนี้เนี่ยถ้าออกเป็นภาษาอังกฤษจากอำเภอแล้วเนี่ยไม่ต้องให้ที่ไหนรับรองแล้วนะคะ ก็คือให้อำเภอนั่นแหละค่ะ ประทับตาให้เราแล้วก็สามารถนำมา ยื่นได้เลยนะคะ คำถามต่อมาคำถามที่สิบเอ็ด การสัมภาษณ์เนี่ยจะเป็นแบบยืนหรือแบบนั่งเนาะ จริงๆคำถามนี้เราก็คิดไม่ถึงว่าจะมีคนถามนะคะ แต่ว่าบอกได้เลยนะ วันที่แอนสัมภาษณ์วีซ่าคู่หมั้นนะคะ และก็วีซ่าส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นแบบทั้งยืนและนั่งนะคะ แต่สัมภาษณ์วีซ่า เค วัน วีซ่าคู่หมั้นเนี่ยยืนนะคะ ยืนสัมภาษณ์ตัวต่อตัวแบบนี้เนาะ อ่า ก็คือมีเก้าอี้ให้นั่งประมาณ สามสี่ ตัวนะคะ แล้วก็ท่านก็จะนั่งอยู่ในห้องนะคะ เราก็ แล้วเขาก็จะเรียก เรียกชื่อเรานะคะ แล้วก็เราก็เดินเข้าไป แล้วก็อยู่ที่หน้าตู้แบบนี้นะคะ ส่วนวีซ่าอื่นๆ พวกท่องเที่ยวหรือวีซ่านักเรียนนักศึกษาอะไรพวกเนี้ย ก็จะเข้าไปในห้องนะคะ เข้าไปในห้องแอร์เลยนะทุกคน แล้วก็นั่งเป็นเก้าอี้นะคะ ตรงนี้เนาะ อ่ะ ก็มีเก้าอี้ให้นั่งคืนในห้องนั้นคนเยอะมาก แต่วีซ่า เค วัน เนี่ยมีกันอยู่กระจุกเดียวนะคะ ค่ะ ต่อไป ข้อสิบสอง เขาถามว่าสามารถติดปากกาหรือสมุดตรงนี้ไปได้ไหมนะคะ จริงๆอ่ะควรจะนำควรจะนำปากกาหรือพวกที่จดโน้ตเข้าไปด้วยนะคะ ปากกาดินสอก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่สามารถเอา iPad หรือโทรศัพท์เข้าไปอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าอย่างที่แอบอกว่าจะถูกยึดไว้หน้าตู้และล็อกเกอร์นะคะ ตรงนู้นเนาะ ก็คือสามารถนำปากกาหรือเอ่อดินสอเข้าไปด้วยได้นะคะ กระดาษสมุดโน้ตอะไรพวกนี้เนาะ อ่ะ ข้อต่อมาก็คือ คำถามแบบไหนถึงจะ ตอบคำถามแบบไหนถึงจะสามารถสัมภาษณ์ผ่าน จริงๆเนี่ยตอบแบบไหนไม่มีใครสามารถฟันธงได้ แต่ว่าถ้าที่แอนแนะนำเนี่ยก็คือตอบตามจริงของเรานั่นแหละค่ะ เพราะว่า ท่านเนี่ยก็จะดูเอกสารของเราอยู่แล้วเนาะว่าเออมีอะไรยังไง แล้วท่านก็เอาตรงนั้นแหละค่ะมาถามเรานะคะ มาถามเรา แล้วก็ตอบตามจริงให้ได้มากที่สุดเนาะ ต่อไป การไปสัมภาษณ์วีซ่าหรือการที่จะมาอเมริกาเนี่ยจะต้องมีเงินในบัญชีไหม เอ่อ ถ้าเป็นวีซ่าถาวรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าคู่หมั้นหรือวีซ่าแต่งงานเนี่ย ท่านอาจจะไม่ได้ดูเงินในบัญชีนะคะ อย่างของแอนเนี่ยไม่ได้โชว์ statement หรืออะไรเลย เขาจะเช็คแค่ของแฟนเราเนาะว่า เอ่อ statement หรือรายได้อะไรเงี้ยยังไงเนาะ อย่างที่แอนบอกในข้อที่ผ่านมา เพราะว่าท่านจะดูว่า เขาเนี่ยแฟนเนี่ยสามารถ support คู่หมั้นระหว่างที่ยังไม่มีงานทำได้ไหม ถ้า แฟนเราหรือพลเมืองสหรัฐคนนั้นไม่สามารถดูแล support ได้ เขาก็จะไม่อนุมัติวีซ่านะคะ ตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นวีซ่าประเภทท่องเที่ยวหรือวีซ่าประเภทอื่นๆเนี่ย อาจจะต้องดู statement เนาะ แต่ว่าอย่างที่เราเรารู้กันเนาะ การดู statement หรือการดูรายรายได้หรือการเงินในบัญชีเนี่ย อาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวที่สามารถฟันธงว่าวีซ่าเราจะผ่าน ท่านอาจจะดูหลายๆองค์ประกอบด้วยกันเนาะในการที่จะอนุมัติวีซ่านะคะ เพราะฉะนั้นก็ ต้องดูเป็น รายกรณีไปนะคะว่าเราขอวีซ่าประเภทไหนเนาะ ต่อไปค่ะคำถามที่สิบห้า ถามว่า เราจะต้องไปเที่ยวมาหลายๆประเทศก่อนไหม ถึงจะสัมภาษณ์วีซ่าหรือวีซ่าถึงจะผ่าน ตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประเภทวีซ่าเหมือนกัน ถ้าวีซ่าถาวรหรือวีซ่าคู่หมั้น เค วัน เนี่ยเขาจะไม่ได้ดูนะคะว่า เราไปประเทศไหนมาบ้างเนาะ อย่างที่บอกเราในฐานะ ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์เนี่ยไม่ดู แต่ว่าจะดูที่พลเมืองสหรัฐหรือ คนที่ยื่นนะคะ สปอนเซอร์ของเราว่า ดูแลเราได้ไหม ตรงนั้นเนาะ อย่างที่บอกเมื่อกี้รายได้ จะดู จะดูรายได้เป็นหลัก แต่ว่าถ้าเป็นการไปเที่ยวหลายๆประเทศเนี่ย อาจจะดูที่ผู้ขอวีซ่าประเภท อะไรนะ อาจจะดูที่ผู้ขอวีซ่าประเภทวีซ่าท่องเที่ยวนะคะว่า คุณไปที่ไหนมาบ้าง หรือว่าจู่ๆคุณจะเอาเงินก้อนของคุณทั้งชีวิตเนี่ยเพื่อไปสหรัฐ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าแบบนี้อาจจะอาจจะนะคะมีสิทธิ์ที่แบบอาจจะถูกปฏิเสธวีซ่าได้เนาะ จู่ๆแบบอยากจะไปวีซ่าเขาอาจจะคิดว่าเราอ่ะจะโดดวีซ่านะคะ เพราะฉะนั้นก็ จำเป็นไหมก็อาจจะมีความจำเป็นบ้างนะคะ ที่เราจะอาจจะเก็บทิปเล็กทิปน้อยนะคะ แล้วค่อยมาที่อเมริกาเนาะ ต่อไป ข้อต่อมาคำถามต่อมา ถ้าเราไม่ไปตามวันที่นัดสัมภาษณ์ได้ไหม เออ ได้นะคะ ตรงนี้ได้ แต่ว่าเราจะต้องทำการเลื่อนนัด หรือเราจะต้องทำการเจรจากับท่านนะคะว่าเจ้าหน้าที่เนาะว่าเราจะ ไม่ได้ไปเพราะเหตุผลอะไร เราก็ต้องแจ้งให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ก่อนที่เราจะสัมภาษณ์เนาะ ไม่งั้นน่ะมันจะถูก บันทึกไว้ในประวัติว่าเราขาดนัดสัมภาษณ์ ก็จะดูไม่ดีสำหรับเราเนาะ ต่อไปค่ะ จะต้องจดทะเบียนสมรสก่อนที่จะไปอเมริกาไหม ตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นวีซ่า เค วัน นะ วงเล็บวีซ่า เค วัน เนี่ย ห้ามจดทะเบียนสมรสก่อนที่จะมาที่อเมริกาเด็ดขาด เพราะว่าวีซ่าประเภทนี้ระบุไว้ว่าจะต้องมาจดทะเบียนสมรสที่อเมริกา นะคะ เท่านั้นนะ แต่ว่าถ้าเป็นประเภทวีซ่าแบบเอ่อ ซี อาร์ วัน หรือวีซ่าอื่นที่เป็นวีซ่าคู่สมรสอื่นๆนะคะ จะต้องมีทะเบียนสมรสก่อน แล้วค่อยขอวีซ่านะคะ ข้อต่อมาคือ ยื่นปรับสถานะเมื่อไหร่ ตรงนี้เนี่ยถ้าหมายถึงวีซ่า เค วัน เนี่ย เขาไม่ได้กำหนดนะคะว่าจะต้องยื่นปรับสถานะหลังจดทะเบียนสมรสเมื่อไหร่ แต่ว่าถ้าให้แอนแนะนำนะ ถ้าเรายื่นปรับสถานะเร็ว นั่นหมายความว่าเราก็จะได้กรีนการ์ดเร็ว ถ้าเราได้กรีนการ์ดเร็ว เราก็สามารถไปสมัครอะไรได้ สมัครธนาคาร ไปทำใบขับขี่ได้ หรือถ้าต้องการไปทำงาน ก็สามารถไปสมัครงานได้ สามารถเดินเอกสารอะไรต่างๆกับแฟนเราได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วข้อต่อมา หลังจากจดทะเบียนสมรสเนี่ย ต้องเอาใบทะเบียนสมรสไปปรับสถานะใช่ไหม แล้วถ้าปรับแล้วเนี่ย ปรับสถานะเนี่ยไม่ต้องไม่จำเป็นต้องภายใน เก้าสิบ วันใช่ไหม คำถามนี้ก็คล้ายๆกับคำถามเมื่อกี้นะคะ ถ้าตอบก็คือใช่เลย ถ้าเราจดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ย เราก็ต้องเอาใบทะเบียนสมรสไปยื่นปรับสถานะด้วยนะคะ เราไม่สามารถไปยื่นปรับสถานะเลยโดยที่ไม่มีทะเบียนสมรสนั่นเองนะคะ อ่ะ คำถามสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือได้รับเลข บี เอ็น เค ก่อนถึงไปตรวจโรค และขอใบรับรองควบคุมความประพฤติใช่ไหมคะ และค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ ตรงนี้ขอตอบเลยว่าใช่นะคะ เราต้องได้รับเลขก่อน แล้วค่อยไปตรวจโรค บี เอ็น เค ตรงนี้คือเลขอะไรก็คือเลข case number ของเรานั่นเองนะคะ โดยที่สถานทูตหรือ เอ็น วี ซี ของประเทศไทยนะคะ จะออกให้นะคะ เลข case number นี้ เราจะใช้เลข case number เนี่ยไปเดินเดินเอกสารทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการต้องแนบเพื่อนัดสัมภาษณ์ แนบเพื่อไปตรวจโรค และแนบเพื่อไปขอใบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะไปขอใบรับรองความประพฤติอย่างที่ว่านะคะ ทุกอย่างเลยเขาจะขอเลข case number นี้นะคะ ต้องได้ก่อนนะ แล้วค่อยไปทำการนัดสัมภาษณ์และตรวจโรค ส่วนราคาค่าใช้จ่ายในการไปตรวจโรคตรงนี้ก็อย่างที่แอร์บอกในคลิปที่แล้วนะคะว่าขึ้นอยู่กับว่าเราฉีดวัคซีนกี่เข็มนะคะ เราต้องฉีดวัคซีนอะไรบ้าง ราคาอาจจะแตกต่างไปตามวัคซีนที่เราได้รับนะคะ ค่ะสำหรับคลิปรีวิวคำถามที่เจอบ่อยในวันสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกามีอะไรบ้างวันนี้ก็จบลงแล้วนะ ถ้าใครมีคำถามก็ถามแอมมาได้หรือทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าอันไหนที่แอร์รู้แอร์ก็จะมาตอบให้นะคะ แต่ถ้าอันไหนที่แอร์ไม่รู้แอร์ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ขอให้สัมภาษณ์ผ่านไปด้วยดีนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย